อ้าวสวัสดีพี่น้องเราก็มาดูหนึ่งโครินโตของเราต่อนะ เราจบที่โครินโตบทที่แปด หนึ่งโครินโตบทที่แปดก่อนที่จะขึ้นบทที่เก้าเนี่ยผมต้องการพูดเรื่องอาหารที่ไปกราบไหว้รูปเคารพสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องอยู่แล้วตอนที่ในหนึ่งกิจการบทที่สิบห้าจำได้ไหมว่าพี่น้องเนี่ยนะ อ่ามาบอกคนพี่น้องยิว มาบอกว่าพี่น้องต่างชาติที่เป็นคริสเตียนจะต้องขริบด้วย ความหมายคือเลือดของพระองค์ไม่พอต้องมีขริบ ถึงจะทำไงถึงจะรอดแต่เปาโลเขาไม่ยอมแล้วก็เราก็เอาเรื่องนี้เข้าไปที่เยรูซาเล็มให้พี่น้องผู้ใหญ่ ผู้อาวุโสที่นั่น ตัดสิน ในที่สุดเขาก็ตัดสินว่าไม่ต้องขริบโอเคกิจการบทที่สิบห้าไปอ่านนะแล้วสรุปว่าอย่างนี้ อ่ายาโกโบเนี่ยน้องชายของพระเยซูเป็นหัวหน้าใหญ่เขาสรุปว่าดังนั้นผมขอตัดสินว่าเราไม่ควรไปทำให้คนที่ไม่ใช่ยิวพวกนั้นที่กำลังหันมาหาพระเจ้ายุ่งยากลำบากใจด้วยการต้องขริบนะคือเขาก็เห็นด้วยกับเปาโลไม่ต้องขริบทุกคนก็เห็นด้วยกันหมด แต่เราควรจะเขียนจดหมายไปบอกเขาว่าอย่ากกินอาหารที่สกปรกในสายตาพระเจ้าเพราะเอาไปเซ่นไหว้รูปเคารพอันที่หนึ่งอันที่สองอย่าทำผิดบาปทางเพศอันนั้นเราแน่นอนอยู่แล้วอันที่สามอย่ากินเนื้อสัตว์ที่ถูกรัดคออันที่สี่อย่ากินเลือดโอเค แต่พอมาถึงตรงนั้นนะเปาโลก็อยู่นะ แต่พอมาถึงหนึ่งโครินธ์บทที่ แปดเราจะสังเกตว่าสิ่งที่เปาโลเขาพูดถึงเขาไม่ได้บอกว่าอย่ากินอาหารที่ไปเซ่นไหว้รูปเคารพนะไม่ได้บอก แต่เขาบอกจะกินก็ได้ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ขัดกับความ ผิดชอบชั่วดี ถ้าไม่ขัดก็กินได้เขาถือว่าคนที่กินได้เป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อส่วนคนที่คิดว่ากินไม่ได้เพราะมันขัดกับความรู้สึกของเขา หรือว่าเขาอ่านพระคัมภีร์ข้อเมื่อกี้ก็อยากกินเพราะว่ามันทำไม เพราะว่า มันจะเป็นความบาป แล้วถ้าเกิดเรากำลังกินอยู่ ผู้ใหญ่ที่กำลังกินเนื้อสัตว์ที่ไปไหว้รูปเคารพมา แล้วก็เห็น คนที่เขามีอะไรนะความเชื่อที่อ่อนแอกว่า นะมาบอกว่าไอ้นี่เขาไปไหว้รูปเคารพมานะ เราจะต้องทำอะไรครับเลิกกินถูกต้องครับเพราะว่าเพื่อเห็นแก่ใครเพื่อเห็นแก่คนคนที่มาบอกคุณไม่ใช่เพื่อคุณเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ากินได้แต่คนนั้นเขาคิดว่ากินไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอะไรก่อน หัวใจของเปาโลสอนก็คือเป็นหนึ่งเดียวกันคุณจะต้องเห็นแก่พี่น้องไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่กินเพราะว่าอาณาจักรของพระเจ้าในโรมบทที่สิบสี่ข้อสิบเจ็ดบอกอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับการกินและดื่มจำได้ไหมแต่มันเกี่ยวกับอะไรความชอบธรรมความชอบธรรมเราได้มาจากไหนจากพระเยซูคริสต์ อันที่หนึ่งความชอบธรรมสันติสุขสันติสุขเอามาจากไหนเอามาจากพระเยซูคริสต์ใช่แล้วก็ความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เอามาจากไหนเอามาจากตอนเชื่อพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่จิตใจนะครับเกี่ยวกับความเชื่อนะครับแต่อาหาร พวกนี้นะกินแล้วมันก็จะหมดไปพร้อมกับโลกนี้แหละโลกนี้ก็จะหมดไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลายเป็นว่าเรากำลังขัดคำสั่งของพี่น้องที่เยรูซาเล็มในกิจการบทที่สิบห้าเหรอเปล่าเลยครับเพราะพระเยซูบอกว่าไอ้สิ่งที่กินเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะถ่ายออกมาแต่ไอ้สิ่งที่อยู่ในใจออกมาจากใจนี่แหละเป็นสิ่งที่พระองค์เน้นก็คือความชั่วร้ายทั้งหมดมันจะมาจากใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เนื้อสัตว์ที่ถูกรัดคอก็เพราะว่ามีเลือดอยู่แล้วก็อยากกินเลือดใช่ตามพระคัมภีร์เดิมทุกอย่างเลยแต่อย่าลืมว่าพระเยซูมาพระเยซูมาทำให้พระคัมภีร์เดิมเป็นไงครับ สำเร็จ แสดงว่าเลือดที่พูดถึงที่ห้ามกินก็ดีอะไรพวกนี้ก็ดีเป็นเลือดของใครครับเล็งถึงเลือดของพระเยซูและเมื่อพระเยซูมาตายบนกางเขนแล้วข้อเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับก็บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วพระองค์ไม่ได้มายกเลิกแต่พระองค์มาเติมเต็มทำให้เป็นจริงตามนั้นเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นพระเยซูถึงได้บอกคนของพระองค์ว่าให้กินเลือดของพระองค์ไงจำได้ไหมที่ทำให้สับสนกันไปหมดเลยจอห์นบทที่หกใช่ไหมที่พูดถึงกินเลือดของเรากินเนื้อของเราอ่าเลือดและเนื้ออ่าก็คือกายและเลือดของพระองค์นั่นแหละ fulfill เติมเต็มพวกนั้นแล้วแต่ทำไมพี่น้องที่เยรูซาเล็มที่เป็นผู้นำถึงได้เขียนอย่างนั้นเพราะอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับมันยังใหม่มากสำหรับทุกคนสำหรับคริสเตียนใหม่ที่เป็นคนยิวและสำหรับคริสเตียนใหม่ที่เป็นคนต่างชาติยังสับสนมากเลยเพราะไม่อยากจะสร้างความสับสนให้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นก็เอาที่เป็นกลางก่อนเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะพวกกฎพวกนี้โมเสสนะก็ได้สั่งสอนกันอยู่ในทุกๆเมืองตั้งแต่สมัยโบราณและยังอ่านกันอยู่ในที่ประชุมชาวยิวทุกๆวัน วันหยุดทางศาสนาบอกให้รู้ว่าอะไรเขายังสอนเรื่องนี้กันอยู่ในที่ประชุมชาวยิวเพราะฉะนั้นพวกคุณคนต่างชาติที่จะมาเป็นคริสเตียนเนี่ยนะครับก็อย่าไปสร้างปัญหาให้กับพี่น้องเหล่านั้นเลยเพราะว่าพี่น้องเหล่านั้นเขาก็ยังเชื่ออย่างนั้น คนที่มีความเชื่อน้อยคริสเตียนยิวก็มีความเชื่อน้อยได้คริสเตียนต่างชาติก็มีความเชื่อน้อยได้คริสเตียนต่างชาติก็มีความเชื่อที่ mature เป็นผู้ใหญ่ได้คริสเตียนยิวก็มีความเชื่อที่เป็น mature ได้แต่เพื่อความสงบสุข เป็น unity เป็นหนึ่งเดียวกันเอาเป็นว่าตอนนี้อยากกินพวกนี้ก่อน เข้าใจไหมแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเมื่อคุณโตขึ้นมาเป็นหนึ่งโครินธ์บทที่แปดก็จะรู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นถ้าคุณคิดว่ารูปเคารพเป็นสิ่งที่มีชีวิตในสายตาของคุณ แล้วเอาไปเซ่นไหว้สิ่งที่มีชีวิตเหล่านั้นคุณก็อยากกินแต่จริงๆไม่ว่ามันจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตสิ่งที่สำคัญก็ที่สุดก็คือพระเจ้าผู้สร้างสิ่งทั้งหมดนั้นมาและพระเยซูคริสต์ผู้ให้ความรอดกับเราที่เขาบอกใช่ไหมเพราะว่ามีแต่พระเจ้าองค์เดียวที่สร้างทุกสิ่งมาและก็มีแต่พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่ทำไมที่ให้ชีวิตนิรันดร์กับเราเข้าใจแล้วอย่างเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาถึงได้บอกว่าอ่าอ่าอะไรแต่สำหรับเราแล้วมีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น นั่นคือพระบิดาผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งรูปเคารพที่พวกคุณคิดว่ามันมีชีวิตนั้นด้วยและเราก็มีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์อ่าและมีองค์เจ้าชีวิตเพียงองค์เดียวเท่านั้น คือพระเยซูคริสต์เจ้า อะไรนะพระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างผ่านทางพระองค์และพระเจ้าให้ชีวิตของเราผ่านทางพระเยซูด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีพระเจ้าและพระเยซูคุณไม่จำเป็นต้องไปเชื่อในรูปเคารพเหล่านั้นเพราะรูปเคารพพูดง่ายๆก็คือว่าพระเยซูพระเจ้ากับพระเยซูเป็นใหญ่ใช่ไหมเป็นหัวหน้าเอาว่าไงลูกน้องคุณก็ไม่ต้องไปกราบไหว้ รูปเคารพต่างๆเหล่านั้นก็เปรียบเป็นลูกน้องเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเจ้านายคุณเป็นลูกของเจ้านายคุณไม่จำเป็นต้องไปกราบไหว้ลูกน้องของเจ้านายเข้าใจไหมคุณเป็นลูกของพระเจ้าทำไมคุณถึงยังจะไปกราบไหว้ลูกน้องของพระเจ้าอีกทำไมในเมื่อคุณเป็นลูกนะคุณมีศักดิ์ เป็นลูกเท่ากับพระเยซูคริสต์เจ้ามรดกทั้งหลายในแผ่นดินสวรรค์นั่นน่ะคุณก็จะได้ร่วมรับกับพระเยซูคริสต์เจ้าและยังคุณยังจะกลับไปกราบไหว้รูปเคารพซึ่งเป็นลูกน้องคือสิ่งที่ถูกพระเจ้าสร้างมาอีกทำไม เข้าใจไหมเป็นไปไม่ได้ครับคุณเป็นฟ้าชาย เพราะฉะนั้นคุณใหญ่มาก คุณจึงไม่จำเป็นจะต้องไปเชื่อพึ่งฤทธิ์อำนาจของลูกน้อง เพราะว่าคุณเองก็มีฤทธิ์อำนาจของคุณผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณแต่สำหรับคนที่มีความเชื่อน้อยที่เขาเรียกว่า weak ก็ไม่เป็นไร ก็ให้คุณค่อยๆศึกษาไปแล้ววันหนึ่งเชื่อว่าความรู้ และก็ความเชื่อในพระเยซูคริสต์ของคุณจะเพิ่มมากขึ้นจนเป็นผู้ใหญ่เหมือนกับพระเยซูคริสต์เข้าใจไหมส่วนคุณที่เป็นผู้ใหญ่แล้วคุณคิดว่าคุณมีความรู้ดีแล้วก็อย่าพองตัวขึ้นเขาบอกแล้วไงความรู้ทำให้พองตัวขึ้นแต่ความรักเสริมสร้างเพราะฉะนั้นคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่ mature คุณก็จะต้องใช้ความรักและความเมตตาของพระเจ้าในการบริหารจัดการกับพี่น้องเพื่ออะไรเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกสิ่งและเพื่ออะไรเพื่อทำให้ร่างกายของพระองค์เนี่ยเต็มไปด้วยสง่าราศีที่มาจากการอะไรการกระทำตามหน้าที่การทำดีของคุณต่อพี่น้องเพราะว่าอวัยวะหนึ่ง เจ็บเจ็บทั้งหมดอวัยวะหนึ่งได้หน้าได้หน้าทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาบอกว่า เปาโลเนี่ยกำลังสอนเพี้ยนจากที่เขาประชุมกันแล้วนะทั้งๆที่ตัวเองก็อยู่ในที่ประชุมนั้น ไม่เพี้ยนครับ เพราะว่าเขากำลังสอนตามพระเยซูคุณต้องตามพระเยซูเพราะพระเยซูรู้ว่าพระองค์เป็นใครพระองค์จึงได้บอกว่าเรื่องการกินและดื่มเนี่ยนะอย่ามาทะเลาะกันเลยนะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหมดไปเรื่องที่กินกินดื่มดื่มของในโลกนี้ที่ใช้ใช้ใช้แล้วเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ใช้เหมือนกับอะไรเพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันจะหมดไปจำได้ไหมเออมีเมียก็เหมือนกับไม่มีไปซื้อของมาก็เหมือนกับไม่มีอะไรวะเนี่ยเพราะว่ามันจะหมดไปอย่าไปยึดติดกับมันแต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือเรื่องความเชื่อของคุณจิตใจของคุณเพราะว่าความชั่วมาจากจิตใจเพราะฉะนั้นคุณต้องกาดที่จิตใจและคุณรู้ว่ามีแต่พระเจ้าองค์เดียวที่เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้น อาอาหารที่ไปไหว้รูปเคารพมาถ้าคุณคิดว่ารูปเคารพมีชีวิตก็ไม่เป็นไรตอนนี้คุณต้องมาศึกษาว่าแต่ตอนนี้คุณมีพระเจ้าแล้วคุณมีพระเยซูแล้วคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นแล้วนะเพราะบางทีเนี่ยนะเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นต้นไม้ก็ดีนู่นนี่นั่นก็ดีเทพนู่นก็ดีเจ้านี่ก็ดีเพราะเรากลัวว่าเราจะได้รับอันตรายถ้าเราไม่เคารพสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมครับหรือเราอยากได้พรจากสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมครับ แต่บอกให้รู้ว่าพระพรทั้งหมดทั้งสิ้นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งสิ้นที่คุณนับถือนั่นน่ะพระเจ้าเป็นผู้สร้างครับผ่านทางพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้พระเจ้าและพระเยซูคริสต์เนี่ยนะ มาอยู่ฝ่ายคุณคือพูดง่ายๆคุณอยู่ฝ่ายของพระองค์ผู้สร้างสิ่งเหล่านั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวสิ่งเหล่านั้นจะทำร้ายคุณแล้วครับคุณแค่อธิษฐานขอให้พระเจ้าพระบิดาพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ปกป้องคุณจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นโอเคไหมครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่กล้ากินน่ะเพราะว่ามันทำให้รู้สึกแย่ก็อย่ากินใช่ทำตามความเชื่อของคุณ แล้วก็พี่น้องคนที่กินได้ก็ต้องระวังด้วยจะต้องดูว่าพี่น้องคนที่กินไม่ได้อ่ะ อยู่แถวๆนั้นหรือเปล่าเอาพูดง่ายๆความเชื่อนี้คุณจะต้องเก็บไว้ระหว่างคุณกับพระเจ้าและสิ่งที่คุณต้องทำผู้ที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ก็คือเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ ให้เต็มไปด้วยสง่าราศีเพื่อว่าพระพระคริสต์ผู้เป็นศีรษะจะได้หน้าเข้าใจไหมคุณทะเลาะกันอยู่ข้างในทำให้แตกแยกกันอยู่ข้างในพระคริสต์ผู้เป็นศีรษะก็ไม่ได้หน้าเสียหน้าอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าถวายเกียรติแด่พระเจ้าเข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นอย่าใช้สิทธิ์ของคุณไปทำให้พี่น้องสะดุด เพราะว่าคุณอาจจะบอกว่าพระเจ้าทำให้ผมเป็นไทยแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เป็นไทยจะทำอะไรได้ผมมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้เหมือนพี่น้องที่โครินโตพี่น้องที่โครินโตเนี่ยนะเขามีปัญหาเยอะนะเพราะว่าเขามีโบสถ์วิหารของ พระของเขาที่ทำไมมีโสเพณีบริการและการที่คุณไปเที่ยวโสเพณีก็เป็นการไปทำบุญนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นคนก็เลยไปทำบุญกันด้วยการไปเที่ยวโสเพณีอ่ะ เปาโลก็เลยพยายามบอกว่าอย่าอะไรนะอย่ามีความผิดบาปทางเพศนะเรื่องที่ได้พูดถึงเรื่องความผิดบาปทางเพศขึ้นมาถ้าใครทนไม่ได้อย่าไปเที่ยวโสเพณีพวกนั้นนะมันเป็นความผิดบาปทางเพศก็ให้มีเมียของตัวเอง ผู้หญิงก็เหมือนก็ให้มีผัวของตัวเองแต่ใครถ้าทนได้แล้วก็จะไม่มีหลงไปทำเรื่องพวกนั้นที่วัดพวกนั้น ก็อยู่เป็นโสดดีกว่าเข้าใจไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวนี้เปาโลก็พูดนี้นะเป็นขั้นเป็นตอนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองคอรินธ์ปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองคอรินธ์เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเราเป็นของพระเจ้าและมีพระเจ้าผู้เดียวที่สร้างทุกสิ่งเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพระหรือเจ้าที่คุณนับถือหรือศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ตามไม่ว่าเป็นเจ้าแม่น้ำเจ้าภูเขาเจ้าต้นไม้เจ้าอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างทั้งสิ้นและเมื่อคุณมีพระเจ้าแล้วเป็นลูกของพระเจ้าแล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่พระองค์สร้างขึ้นเพราะพระองค์ จะให้สิทธิ์ ที่เหนือกว่าเหล่านั้นกับคุณ คุณไม่รู้หรอว่าคุณจะมีหน้าที่ตัดสินแม้กระทั่งทูตสวรรค์น่ะใช่ทูตสวรรค์เนี่ยคุณก็ยังมีหน้าที่จะตัดสินนะเพราะฉะนั้นคุณใหญ่ทีเดียวเลยเพราะว่าคุณใหญ่ไม่ใช่เพราะว่าตัวคุณเองเก่งแต่เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทำให้หมดแล้วบนกางเขนคุณเชื่อในแผนการของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์พระองค์ก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับคุณและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นคือพระเจ้าและพระเยซูอยู่กับคุณคุณดูแอบเองก็แล้วกันว่าคุณใหญ่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าคุณขาดสติปัญญาคุณก็แค่ขอจากพระองค์ขอจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตเรานำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นทำไมพระเยซูถึงได้บอกว่ากินได้หมด เพราะว่ามันกินเข้าไปแล้วไปขี้ออกมา พระองค์ขัดแย้งกับ พระคัมภีร์เดิมเหรอเปล่าเพราะพระองค์มาเติมเต็มเลือดทั้งหลายที่ไม่ให้กินนั่นเป็นกำลังเล็งถึงเลือดของพระเยซูรักษาไว้ให้รู้ว่าเลือดสำคัญเลือดมีชีวิตเพราะว่าพระเยซูเลือดของพระองค์บริสุทธิ์มีชีวิต เข้าใจยังพอพระองค์ตายเรียบร้อยเลือดของพระองค์ก็ทำงานต่อไปนี้ก็เลยกินเลือดได้แล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะกินเลือดของพระเยซูไม่ได้ด้วยนั่นเป็นเหตุที่พระองค์บอกว่าอ่านี่เป็นกายของเรากินซะนี่เป็นเลือดของเรากินซะโอ้โหคนยิวในสมัยนั้นรับไม่ได้เลยว่าอะไรเนี่ยมาสอนอะไรเนี่ยมาสอนให้กินเลือดพระเจ้าบอกอย่ากินแล้วพระองค์มาบอกให้กินเนี่ยนะครับพระองค์ไม่ได้ทำผิด พระองค์มาเติมเต็มพระคัมภีร์เดิมที่พระเจ้าสั่งไว้และพระองค์พระเจ้าก็รู้ด้วยว่าผู้ที่จะมาเติมเต็มหรือเป็นจุดจบของกฎก็คือพระเยซูคริสต์พระเจ้าจึงสามารถที่จะทำตามแผนของพระองค์ในการไถ่พวกเราได้ผ่านทางการตายของพระเยซูบนไม้กางเขนเท่านั้น ทีนี้เข้าใจได้อย่างอย่าไปเน้นบัพติศมาเด็ดขาดเพราะบัพติศมา เป็นการทำไมเหยียบย่ำน้ำใจพระเยซู ด้อยค่าเลือดของพระองค์ดูถูกพระวิญญาณ และยังไม่นับถือและเชื่อฟังพระเจ้าและแผนการของพระองค์อีกด้วยหมิ่นประมาทชัดๆระวังให้ดีวันนี้เอาเท่านี้ก่อนขอบคุณครับหวังว่าจะเข้าใจ